ขอสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเล่นมินิเกมกัน มินิเกมเล็กๆนะคะ ซึ่งในเกมนี้นะคะ จะมี NPC บางตัวแต่จะไม่โผล่มาตอนนี้นะคะ อันนี้คือเนื้อเรื่องค่ะ เดี๋ยวเราไปเลยกันเลยนะคะ น้องๆไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ได้น่ากลัว เราพี่ไม่ได้ทำน่ากลัวนะคะ เพราะว่าเกมที่เรากำลังจะไปเล่นเป็นเกมแนวพิกกี้แบบล่าท้าผี ตามหาเจ้าหนูน้อยเมาซี่นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ภารกิจมาจากตัวเกมสั้นๆนะคะ ตัวเกมภาคแรกนะคะ โอเค ภารกิจตามหาเจ้าหนูน้อยนะคะ ภารกิจที่สองหนีให้รอดจาก โอเคเขาเขียนแค่นี้ โอเค โอเค เขาบอกให้เราจะไปทางไหนดีนะคะ แล้วเราก็เลือกไปทางนี้ ไปแล้วนะคะตัวเกม โอเค ตรงนี้จะเป็นที่หน้าห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ไปในค้นหา เดินต่อ ว้าย เจอใครก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่เราต้องวิ่งนะคะ มันมีปุ่มให้อย่างเดียว เขาบอกว่าระวังด้วยนะคะ ไปต่อ ไม่นะ ไม่ คุณได้รับบาดแผลแล้ว โอเคนะคะ เขาก็ แวะ โอเค แล้วก็มาทำแผลให้หุ่นยนต์กันเลยนะคะ ปุ๊บ โอเค ตอนนี้แผล ตอนนี้น้ำมันก็หยุดไหลแล้วนะคะ นี่เราก็พันแผล แห ช่วยด้วย ข้อนี้คุณตอบนะคะ นี่ก็เป็นข้อที่ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ใครฝากคอมเมนต์ตอบด้วยนะคะ คุณอาจจะสามารถ คุณตอบได้ทั้งสองข้อเลย ไม่ว่าจะเปิดให้หรือไม่เปิดนะคะ น้องสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ในวันนี้ก็ขอตัวบ๊ายบายละ